Super, super mycket här. สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับแม่น้องเอมิลี่อีกแล้วจ้ะ มาเบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่งดงเห็ดทัดคันตะแลนแม่น้องเอมิลี่ แม่นบ่เลยจ้ะ หม่องนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ เบิ่งนี่เลยจ้ะ แม่น้องเอมิลี่ตัดขึ้นเบิ่งดอกบักใหญ่จ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันคักจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> มีดเสีย กลุ่มดอกงามคักจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ จั่งแม่นเพิ่นงามคักงามแน่ ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้ะ เป็นกลุ่มเป็นกออยู่พี่น้อง งามหลายจ้ะ งามหลาย แม่น้องเอมิลี่สะออน <laughs> มื้อวานนี่ยังบ่ได้พ้อเป็นกลุ่มหลายคักปานนี้จ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังเป็นช่ออยู่ มื้อนี้มาอีกป่าใหม่ ป่าไกลจ้ะ มาลองเบิ่ง ป่าแรก ป่าใหม่ ป่าเปิดครั้งแรกเลยจ้ะ แม่น้องเอมิลี่บ่เคยมา What you doing? <laughs> อ๋อ เพิ่นไปได้เห็ดมาจากกำหนึ่ง มันดอกใหญ่คักจ้ะพี่น้องจ้า สิเหลื่อมตาบ่ คือเป็นแดด คือบ่เห็นหัวแม่น้องเอมิลี่ แดดส่อง โอ้ย เปลี่ยนมุมกล้องก่อนสั่น แดดส่องตาแม่น้องเอมิลี่ หรือว่าพี่น้องอาจจะเห็นแม่น้องเอมิลี่อยู่ แต่แม่น้องเอมิลี่บ่เห็นพี่น้องจ้ะ เพราะว่าแดดส่องตาบ่เห็นเจ้าของเนาะ <laughs> เปลี่ยนมุมจ้ะพี่น้องจ้ะ ผู้หาเห็ดบ่เห็น อยู่ไสน้อเห็ดเพิ่นว่า ก่อนอื่นแม่น้องเอมิลี่ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ชาว FC ที่กดไลค์กดติดตามแม่น้องเอมิลี่เนาะจ้ะ ฝากช่องน้อยๆ แม่น้องเอมิลี่ด้วยจ้ะ แฮงเว้าบ่เก่งอยู่ แม่น้องเอมิลี่ก็ทยอยทยอยไปหาพี่หาน้อง แต่แม่น้องเอมิลี่ก็ไปซ้าจ้ะ ไปซ้าอีหลี แม่น้องเอมิลี่ติดงานนำ ทั้งยากลูกน้อยนำ ก็ค่อยๆ ไปเนาะ ค่อยๆ ไต่ไป มันจะบ่ติดใบแดงจ้ะ ก็เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่น้องเอมิลี่ให้แหน่เด้อจ้า ฝากช่องน้อยๆ แม่น้องเอมิลี่นำแหน่จ้า ให้ได้ผ่านไปนำกันปึดๆ เนาะ ดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย นั่งแกบแกบพี่น้อง จะว่าบักเห็บสิขึ้นบ่บุ <laughs> มันหลาย โอ้ย ตาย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  มันคัก เบิ่งกอนี่ กอนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งกอจ้ะพี่น้อง โอ้ย นอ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  งามคักงามแน่ เอ้ย <laughs> งามเนาะ อ่อนซ้อนเด้ อย่าเหยียบเด้อ อย่าเหยียบเด้อ พวนนะ ไปก่อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่บอกว่าอย่าไปก่อน ไปบ่ได้เหยียบเห็ด มีตั้งแต่เห็ดแบนๆ จ้ะ เพิ่นเหยียบ เพิ่นบ่เห็น <laughs> เพิ่นบ่เห็นเห็ด Har bilen kommit, eller? Nej. งามๆ อวบๆ อันๆ เลยจ้ะ แต่กรรไกรหนีบบ่ ตบๆ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดอกดูจ้ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง งามบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ งามคักงามแน่ เบิ่งดอกเพิ่น โอ้ย งามงามค่ะพี่น้อง มาลุยอีกมุมหนึ่งจ้ะ มาลุยอีกมุมหนึ่ง บ่อยากตัดต่อจักเม็ด อยากให้พี่น้องเห็นนำคักๆ เป็นจั่งใดเห็นบ่ จ้ะ ดึงขึ้น มันดอกอ่อนมันกรอบเนาะ ก็ดีแต่เพิ่นขาใหญ่ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆ งามๆ ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งจ้ะ